อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้นะครับเป็น dinosaur ใส่ถ่านออกไข่ด้วยครับ ใส่ไข่มาสองฟองใส่หางเข้าไปก่อนครับแบบนี้ อืม นี่ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะ ก็เปิดสวิตช์ โอ้ยเอาไข่เอาไข่โอ้ ได้ไข่มาหนึ่งฟองดูนะครับ ตัวอื่นวิ่งเป็นเพื่อนหน่อยออกอีกแล้วโอ้ยประมาณนี้นะครับมีไฟที่ตาเห็นไหม ตัวนี้ก็เป็น dinosaur ติดปีก dinosaur แบคิโอซอรัส มีไฟด้วยกระพริบกระพริบ ตัวนี้ก็โทโทเต่า เต่าวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเอา และนี่ก็คราววัวครับวัวกินขวดนม นี่ก็ dinosaur horse ม้า คราววัว monkey buffalo giraffe ยีราฟคอยาว อันนี้ก็ duck เป็ด ส่วนนี้ dinosaur โอเคและตัวสุดท้าย เป็นเจ้า dinosaur พ่นพิษ โอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย